สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางตำลาวมาสู่พี่น้องเอฟซีครับพี่น้องเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็จะทยอยลงไปครับผม เพราะว่าก็มีเวลาให้กับพี่น้องเอฟซีอีกหลายมื้ออยู่ครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางตำลาว แต่ว่าพี่น้องเอฟซีก็เก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับผม เก็บเป็นข้อมูลไว้ มีเวลาก็เข้ามาเบิ่งแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ ครับ ในงวดวันที่ 18 เมษายน 68 เด้อครับผม ตำลาวหรือว่าวันศุกร์ครับพี่น้อง เพราะว่าวันจันทร์วันพุธทางลาวเพิ่นหยุดคือกันครับพี่น้องเนาะ หยุดคือกัน จันทร์กับพุธหยุดคือกันครับ ไปออกอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 18 เมษายน 68 ครับ ก็มีเซียนเพิ่นก็ส่งแนวทางให้เราเด้อครับผม ครับ ในคลิปนี้ก็มีอยู่สามสำนักครับพี่น้องเนาะ สามสำนัก ให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้พิจารณาไปนำกันครับผม เก็บเป็นข้อมูลไว้ แต่ว่าที่นำเชียร์พารวยได้ลงไปคลิปต่องวดเลยสิเป็นตำลาวสามสำนักเด้อครับผม ก็คือพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี และก้าวมาเชียร์ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้อง แล้วก็ต่อมา มื้อต่อมาสิเป็นพ่อไพบูลย์ครับผม พ่อไพบูลย์ก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ลงคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ งวดนี้พ่อก็มั่นใจครับผม ครับ เอา ในคลิปนี้เด้อครับผม สามสำนักครับ เพิ่นส่งมาให้ก่อนครับผม เพิ่นก็มีเวลาครับผม เทิงจะเฉลิมฉลองสงกรานต์ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเวลาคำนวณให้พี่น้องเอฟซีได้เก็บเป็นข้อมูลไว้ ก็คือ อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผม อาจารย์สุเมธ แล้วก็พ่อกระนวล พ่อกระนวลนี่เพิ่นมีที่เด็ดเด้อครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เพิ่นว่าเลขวินชุดนี้ที่ให้นี่ เข้ามาห้างวดติดแล้วครับผม ครับ วินกันนี่ จังใดก็ลองไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวสามสำนักในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณครับ อาจารย์ทั้งสามท่านนี้เด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้องเอฟซีครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังตำลาวสามสำนักงวดวันที่ 18 เมษายน 68 กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม เซียนกระทุ่มแบนสำนักแรกครับพี่น้องเนาะ ในจำนวนสามสำนักครับผม สามสำนักสามเซียนครับ ว่าหันเพิ่นเข้าเด้อครับผม 02 เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าครับพี่น้องเนาะครับ ถือว่าหกคู่นี่ไปกลับสบายเลยครับผมครับ บางคอมเมนต์ก็ว่าเลขบ่เข้าจักสำนัก อันนี้ก็ถือว่าเข้าอยู่แล้วครับพี่น้อง 02 นี่ครับ เพิ่นให้วิ่งบนล่างก็เข้า 0 แล้วก็ประกบคู่ 02 ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ครับผม 18 เมษายน 68 เซียนกระทุ่มแบน 862 เด้อครับพี่น้อง วิ่งบนล่าง 862 3 ตัวบน 553 622 563 ครับผม เลข 3 ตัว เลข 2 ตัวระวังไว้เด้อครับพี่น้อง 32 63 18 52 53 83 กันเบิ้ล 88 และ 66 ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง สำนักแรกเซียนกระทุ่มแบนครับ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ 862 ต้องมีให้เห็นแหละครับผม ต่อมาเนี่ยครับผม พ่อส่งไลน์มาบอก เลขวินเข้าห้างวดแล้วครับผม ครับ เอามาเบิ่งเลขเด่นของพ่อกระนวลก่อนครับพี่น้องเนาะ ตำลาวพ่อกระนวล 2 กับ 3 ด้วยครับผม สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ได้ 1 กับ 2 ครับ เด่นบน 7 8 9 ครับผม เด่นบน 7 8 9 เลขวินครับ 024135 024135 เป็นเลขวินที่ว่าเดินดีมา 5 งวดติดแล้วครับผม 5 งวดติดแล้วครับผมเนาะ ลองเบิ่งงวดนี้ครับผม 024135 ครับ ลองเอาไปเทียบชนกับพ่อไพบูลย์นำก็ได้เด้อครับผม แล้วก็ตำลาวอาจารย์สุเมธครับผม ตำลาวอาจารย์สุเมธครับ เด่นบนล่าง 7 กับ 8 ครับผม 7 กับ 8 สองตัวบนล่าง 70 80 71 81 72 82 เน้นไปที่ 81 และ 72 ครับผม นี่เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง สามสำนักนี้ครับ มีเวลาก็เอาลงมาให้พี่น้องเอฟซีก่อนครับผม ครับ เก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งทั้งสามสำนักครับ นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตำลาวเซียนกระทุ่มแบน พ่อกระนวล และอาจารย์สุเมธครับ อาจารย์สุเมธนี่ก็เลขเด่นบนล่างเพิ่นนี่ก็มักจะไปประกบกับพ่อไพบูลย์เด้อครับผม หรือว่าเลขเด่นบนของพ่อกระนวลนี่ก็มักจะไปประกบกับพ่อไพบูลย์ เผอิญว่าชนกันเด้อครับพี่น้อง ชน 7 กับ 8 ครับผม ครับ พ่อไพบูลย์เพิ่นก็ลงไปแล้วครับผม เมื่อวานนี้ครับ บ่ได้เอามานำครับพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เทียบให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ แนวทางตำลาวครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้กะเห็นพี่น้องหลายท่านกะคอมเมนต์มาสวัสดีปีใหม่ครับผม ครับ นำเชียร์พารวยเก้ามาเชียร์ก็ขอสวัสดีปีใหม่เช่นกันเด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อครับพี่น้อง มีโชคมีลาภไปนำกัน บ่ว่าจะเป็นแนวทางตำลาวหรือว่ารัฐบาลไทยครับผม วันที่ 16 นี้พี่น้องเอฟซีขอให้โชคดีไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นตำลาวครับพี่น้องเนาะ ครับ ออกวันศุกร์ครับผม จังใดกะหลังรัฐบาลไทยครับพี่น้องเนาะ หลังรัฐบาลไทยครับ หลังรัฐบาลไทยก็จะเป็นตำลาวครับ จังใดก็มาสู้กันต่อเช่นเคย เอา ท้ายคลิปนี้ครับผม นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 18 เมษายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตำลาว เซียนกระทุ่มแบน พ่อกระนวล และอาจารย์สุเมธครับ อาจารย์สุเมธนี่ก็เลขเด่นบนล่างเพิ่นนี่ก็มักจะไปประกบกับพ่อไพบูลย์เด้อครับผม หรือว่าเลขเด่นบนของพ่อกระนวลนี่ก็มักจะไปประกบกับพ่อไพบูลย์ เผอิญว่าชนกันเด้อครับพี่น้อง ชน 7 กับ 8 ครับผม ครับ พ่อไพบูลย์เพิ่นก็ลงไปแล้วครับผม เมื่อวานนี้ครับ บ่ได้เอามานำครับพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เทียบให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับผม แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ แนวทางตำลาวครับ